เอาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับทางด้านของ
แต่ตอนนั้นคือยังหนุ่มอยู่ มันไม่เหมือนเดิม
สวัสดี
แต่คนดูต้อง200กว่าเลย เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวดู
แล้วก็ตัวนี้ตบมาแล้วเรียบ
Slow Bar เป็นทางด้าน
ตัวนี้
คูเติ้ลคูเติ้ลคูเติ้ล
นี่ครับคูเติ้ล
คูเติ้ลคูเติ้ลดีใจเลยเติ้ลเลย อันนี้บางมานสุโงะ สวัสดีไอ้แล็ก
บางมานสุโงะนี่แถวสุเหร่าแดงบ้านผม
เอาเหี้ยแล้ว2
2
0
นี่ครับมาเป็นนั่นคูเตอร์อีกแล้ว
คูเติ้ลอีกแล้วคูเติ้ล
คูเติ้ลอีกแล้ว
โอ้สองลูกแล้ว
แดงบ้าน
เขาบอกว่าคิดถึงมวยยง
เอาเหี้ยแล้วสอง
จนถึงตอนนี้เที่ยงคืน มาอ่านคอมเมนต์กันบ้างสวัสดีครับด้านของเงาะอะไรนะครับกินศักดิ์ Slow Bar ลงมายิงหน่อยครับ
ฝากบอกหน่อยครับ กับทรง
มาของแท้
เอาแล้วคูเติ้ลคูเติ้ล3คูเติ้ล
แล้วก็เรียบ
เฮียแล้วประการได้ไหมไม่ได้แต่เป็นกรรมกรอะได้แล้วเฮียแล้ว
เฮียแล้ว
เฮียแล้ว
เรียบ
3
0
โอ้โหแล้วเป็นทางด้านคูเติ้ลครับ
นี่ครับวรสันครับพรพัก
เฮดทิกเฮดทิกเฮดทิก
นี่ครับ
เฮียแล้วเฮียแล้วเรียบ
เดี๋ยวมาตีหม้อครับ
0โอ้โห
หิวข้าวครับ
มึงก็ไปกินสิวะ
ไอ้สัตว์กูก็หิวไอ้เหี้ย โอ้ เรียบ เรียบ
เรียบ
ร้อยครับ
โอ้
จริง
โอ้โห
มันปั่นสล็อตได้มอไซค์มาคันหนึ่ง แต่ เมื่อวานนี้มันขี่กระบะอยู่ ทำไมอะไรไอ้วิญญาณตัวสองมันก็เลยวิญญาณตัวที่สองอ่ะมันก็เลยถามว่า
สงสัยดิ
สงสัยเอาก่อนจะตายทำบาปไว้เยอะ แล้วเจ้าเป็นอะไรตายที่ทำบาปมาเนี่ยคุยกันอยู่แล้วอีกวิญญาณหนึ่งมันเงียบเว้ยมันไม่คุยกัน
เฮ้ยสงสัยดิมันตายเพราะอะไรวะ
ก็เลยถามว่าเฮ้ย
อุ้ยลำเวลา
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เด็กก็นึกว่าผีเป็นพวกกันที่ไหนได้
มันขำอะไรยังเล่าไม่ทันจบเลยแม่งขำ
นะพี่ ไอ้สัตว์มึงมาพากไหม ไอ้แล็ก
เดอะวอเตอร์
นอนเวา
แต่
อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือทรงสีขาวทา ยัง
เขาบอกว่าพี่ดีครับผมอยากจากบอลแสนครับค่าสมัครทีมละ500 บาทเอาสัก 1,200 ทีม
โอ้ย
9 โมง
9 โมง 9 โมง
นี่ครับคนภาคแซวสาวหน่อยครับ
สาว
วิสวิว
วิสวีวิทวิท
แซว
แซว
สอนว่า
เฮ้ย
วันหนึ่งแล้วคุณครูสอนว่า
ว่า
หออะหะหออุหุหออูหู
หออี
หิ
หอ
หออี
หำ
โอ้นี่ครับเขาบอกว่า อยากรู้ว่าสมัยสนามบอลเขาต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ไอสัตว์ถ้าทำเป็นวงกลมแล้วมันจะเตะมุมยังไงล่ะโว้ย เรียบ
เรียบ
ร้อย
มา6-0ครับ
ยังไงล่ะเว้ย
โอ้บอกว่า บ้ากามมากครับพี่ดี
เรียบ
คนหูโนบอกว่าภาคมันจัดครับ ธรรมดา ไอสัตว์สีม่วง
โอ้
สีม่วง จริง
ครับมา
สีม่วงถูกต้องม่วงสุก โอ้โหไออะไรจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับตั้งป้อมแล้วก็มีพื้นที่
แล้วก็
แล้วก็
ดึงมาใหม่ใส่ด้วยขวาขยับมาลูกนี้ครับ23ก็เวิร์กพอยต์โยกมาที่ทางด้านของนี่ครับอมรินทร์ทีวีและตอนนี้ผู้สินเข้ามาเป็นทางด้านของโมโน29ครับ
เฮ้ย อ้าว เอาละครับโมโน22ให้กับทางด้าน PPTV และจังหวะนี้ครับวิ่งมาแล้วก็ใส่ซ้ายอ้าวเฮียเรียบร้อยครับสำหรับทางด้านช่อง8ครับ
โอ้นี่นะครับเป็นทางด้านช่องวัน31ครับเจ้านี้ครับซัดขึ้นนำไปแล้ว
และจังหวะนี้ครับวิ่งมา
ที่
ที่
แล้วก็ใส่ซ้ายอ้าว
8-0
ไอ้เฮีย 7ดิ
เหี้ยเรียบร้อยครับสำหรับช่อง 8
7
กินเบียร์ทำไมถึงเมาครับทำไมกินเบียร์ถึงเมาไอสัตว์เคยเอาไปทาแล้วดิมันไม่เมา
มันไม่เมาก็เรื่องจริง
แล้วไปต่อครับจอห์นบลาโวไปแล้วเอกสิทธิ์จอห์นบลา
โว้
ยังอยู่ดิ
นี่ครับเครื่องบินครับ
ถูกครับ
นี่ฮะ
ให้ได้ไหมให้อะไร
ให้อะไร
รู้เลยไอ้เขาบอกงี้
อ๋อให้
ให้หมด เรียบ
เรียบร้อย
โอ้
เขาบอกว่านักฟุตบอลคนไหนครับชอบ ขอลูกอมเพื่อนมากที่สุดครับ
แล้วบอลคนไหน ไอ้ แล้ว ไอ้ล้อครับ
โอ้ เฮ้ย9-0
เอาเหี้ย9แล้วอ่ะ
โอ้
โอ้ครับนี่ครับโมเดิร์นไนน์หมายเลข9
พี่จีมีอะไรพูดได้เลยพิมพ์ได้เลยครับ
บางนาจัดให้เหี้ยเขามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยอยู่ข้างกูเลย
แล้วก็
แล้วก็
หมด
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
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 นี่นะครับมาฝากนี่นะครับฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับปากกระบอก